มีเสียงแบบ
สายยังไม่มา
เอออยู่คนละที่
นี่
ไม่ได้อยู่ด้วยกันมันกลัว
โอ้
กลัว กลัวมีดคม
เกิดรับแล้วเกิดรับฟ้ามีแต่อันหนึ่งมาปากปึ๊บปึ๊บว่าแต่หมูตายเลย
ตีกลัวมันกลัว
โอ้นี่ฝีมือ
กลัวตีมันทุกวัน
โอ้
ฝีมือ
อืม
ฝีมือสุดยอด
โอ้โหนี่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 เห็นไหม
โอ้โหแกะออกมาปั่นกลางปลาได้เลยอ่ะ
อันนี้ซี่โครงหมู
พอเห็นอย่างนี้แหละน่าสงสารเขาไม่กว่าจะได้หมูมาขายเนี่ย
นี่ทำเชิงทำบาปทำการขึ้น
ใช่ไหม อืม
โอ้แป๊บเดียว
โอ้
ไอ้ยะหางเป็นหาง
นี่หางหมูนะหางหมู
อืม
ซี่โครงหมู เสร็จแล้ว
เออนี่คอมัน
ก็โหลขอขอ
ไม่พอดอกอันอันเดียวพอไหมน่ะ
คอหมูย่าง
โลเดียวพอจ้ะอันนี้มันพอเลย
คอหมู คอหมูย่าง
เป๊ะรู้สองขีดร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบใส่ถุงได้เลย
เป๊ะเลยใช่ไหม เปิดมีดแก
อืมจะอ้อนมืดไหมอ่ะ
โอ้ยมีดที่บ้านใหญ่กว่านี้แต่ไม่คม
อืมฉันมายืนดูกันเพลินเลยน่ะฉันยืนดูแก
ใหญ่มันขี้เกียจผลแน่
ยืนดูแกเพลิน
ที่บ้านมีแต่มีดใหญ่ๆฮาร์ดโถ ให้มีดเล่มเดียว
สามท่าน
ของแม่เหรอจ๊ะ
หมูทั้งตัว
อ้าวพอเรียบร้อยแล้วต่อไปไปเก็บโค้งก่อนเนาะ
พ่อเอาตังค์มาทอนนะ
เดี๋ยวจะชำแหละ
ร้อยสี่สิบทอนสามหกศูนย์ พ่อตังทอน
อันเดียวพอไหม จะมีหนึ่งอันอันเดียว
นี่กระดูก เซิร์ฟกระดูกโชะโชะโชะ
อ้าว โอ้โหคุณนายพิน ไม่รู้ว่าเขานะเนี่ย
หาง
โอ้วันนี้มาแปลกเนาะ
มานานแล้ว
มองรถเลยสะท้อนแสงพ่อแบงค์ยี่สิบเอามาด้วย
สองร้อย
ไอ้พินได้ยังรู้นะ
เดี๋ยวผมซับโครงก่อนเดี๋ยวแป๊บ
ไม่ได้เจ้าเลย ร้อยสี่ แล้วได้เจ้าไหนไปอ่ะ
เปลี่ยนมีดแล้วสับโครงเปลี่ยนมีด ใช้ขวาน
โอ้แต่มีลีลาเขาได้อยู่
เออ
ก็ก็ยากอยู่
โอ้โหโอ้โห
เป้าแล้วก็
กระดูก ทำไมได้เร็ว
เมื่อกี้ใช้มีดตอนนี้ใช้ขวาน
ตื่นเต้นตื่นเต้นเร้าใจทุกขั้นตอนในการผัดหมู
อืมอันนี้ใส่ถุงเลยเนาะ
โถที่บ้าน
ไม่ว่าจะเป็นอาวุธขวานมีดใช้ได้อย่างช่ำชองเลย
ร้อย
พ่อครึ่งครึ่งนั้น เอาให้
ร้อยสี่สิบสี่สี่ศูนย์
มีดเขาก็ปืดปืดปืด
พอพอ